สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามา unbox เกมจีบหนุ่มอีกแล้ว unbox อีกแล้วอะ <laughs> คือคราวที่แล้วตอนที่UNBOX เกมฮาเมฟุระเราแกะไปแล้วก็พูดไปตลอดว่า เนี่ยเซตเนี้ยมันไม่ค่อยมีอะไรใช่ไหม ทีเนี้ย เราเพิ่งได้เกมใหม่มานะคะ เราก็เลยอยากจะพามาดูว่า เซตที่มันมีอะไรเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็คือเกม Birushana Senki ที่เรารีวิวไปคราวที่แล้วอะ แล้วเขาออกแฟนดิสมาใช่ไหมอันนี้ก็คือเป็นภาคแฟนดิสนะคะ แล้วก็ เป็นเซต Special Stella Set ของร้าน Stella ซึ่งแพงมาก <laughs> รวมค่าส่งรวมอะไรทุกอย่างมาไทยแล้วเนี่ย 5,000 กว่าบาท <laughs> จะเป็นลมนะคะ แต่ว่าเราเล่นภาคหลักแล้วเราชอบมากเราก็เลยแบบว่า พร้อมที่จะลงทุนกับแฟนดิสนะคะ เพราะว่าตอนเล่นภาคหลักเราซื้อมือสองมาแบบถูกๆเลยอะก็เลยถือซะว่าเป็น ราคาของทั้งสองภาครวมกันอะไรอย่างนี้ นี่ตะกี้เราก็แอบกรีดสกอตเทปไปแล้วก็มาดูข้างในกัน เปิดออกมาคือ <laughs> เจอแต่ bubble มองไม่เห็นอะไรเลย อันนี้คือเราฝากร้านพีในทวิตเตอร์ค่ะ เขา กดให้อีกทีนึง แล้วร้านพีเขาก็เลยห่อ bubble มาให้ คือถ้าเราสั่งในญี่ปุ่นอะ ที่ญี่ปุ่นเขาจะไม่ห่อให้เราแบบนี้ <laughs> อันนี้คือเป็น bubble จากร้านพีในไทยนั่นแหละ คือดูไม่ออกเลยว่าอันไหนเป็นอันไหน เดี๋ยว แกะให้เสร็จก่อนแล้วมาดูทีเดียวแล้วกันเนาะ ปึ๊บ อันนี้เป็นซีดี มีกี่ห่อเนี่ย เกมอยู่ไหนเนี่ย <laughs> บับเบิ้ลหนามากเลยอะ คือเขาห่อมาดีมากนะคะ แล้วส่งเร็วด้วยนะ คือเราเกมมันเพิ่งออกวันที่ 31 หรือ 30 เนี่ยแหละ ปลายเดือนมีนา แล้วเนี่ยเราได้ของแล้ว ไม่ถึง2อาทิตย์ อันนี้คือกล่องเกมใช่ไหมเนี่ย มันหนาๆ ใช่ใช่ นี่ ทาดา ยังค่ะ ยังไม่หมด <laughs> ยังมีอีก เดี๋ยวค่อยหวีดทีเดียว เดี๋ยว หมดแล้ว กว่าจะหมด <laughs> เอากัน เอาของมาดูซิ มีอะไรบ้าง เยอะมากเลย <laughs> เนี่ย เซตที่มันมีอะไรเนี่ย มันมีเยอะขนาดนี้ <laughs> มันเยอะมาก เอามาดูกันทีละอย่างนะคะ ดูอันนี้ก่อน อันนี้คือ โบรไมใช่ไหม สำหรับคนที่ถ้าจองภายในเวลาที่เขากำหนดก็จะได้แถมมา เป็นตัว GB น่ารักเชียว แล้วก็ อ๋อ อุ๊ย อันนี้เป็นของแถมของเป็นแคมเปญของร้านสเตลล่า ร้านพีเขาก็บอกว่าได้อันนี้แถมมาด้วยนะ อันนี้คืออีกเกมหนึ่งนะคะ ชูเอโนวิรชู เกมนี้เราก็เล่นแล้ว แต่ว่าไม่เคยมารีวิวเลย เพราะว่าเกมมัน dark มากเลย สีม่วง <laughs> เชียนซัง เราชอบเขา โอ้มันมีข้อความด้วยอ่ะ อ๋อ มันเป็นแคมเปญ วาเลนไทน์ใช่ไหม อุ้ยดีจังได้ชีอันซังมาก็พอใจแล้ว อันนี้ไม่เกี่ยวกับเกมบิรูชนะเลยนะคะ <laughs> แล้วก็ นี่ เข็มกลัด กับตัว จีบิ ใช่ไหม ก็เป็นลายเดียวกัน ยิ่งใหญ่มาก อ๋อ เข็มกลัดมันมี2แบบ เยอะมากเลยเนี่ย ก็จะมีอันนี้ที่เป็นลายของร้านสเตลล่าที่เป็นของแถม แล้วก็ตัวจีบิ ตัวจีบิก็เป็นเฉพาะของร้าน เฉพาะของร้านนี้เหมือนกัน คือแต่ละร้านตัวจีบิลายมันจะไม่เหมือนกันนะคะ หืม ทำไมพี่ซึกุโนบุเขาผมสั้นน่ะ เขาตัดผมเหรอ เขาตัดผมในเกมเหรอ นี่เราโดน spoil หรือเปล่า <laughs> น่ารักเชียก็มี ตัวหลัก5คนในภาคแรกใช่ไหม แล้วก็ตัวรอง4คนที่ภาคนี้เขาจะมี route ของเขาให้จีบได้อะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็น ลายเดียวกัน เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ อะคริลิก standee ใช่ไหม เดี๋ยวนี้เขาจะชอบทำมาแบบ 2 in 1 นะคะ เขาก็คือ ทำเป็น พวงกุญแจด้วย แล้วก็ทำเป็น standee แล้วก็ เลือกได้ว่าเราอยากจะใช้เป็นพวงกุญแจหรือว่า standee ชิเงฮิระ น่ารักใช่ เยอะมากอะ ขี้เกียจหยิบออกมาเรียงกัน ท่านพี่โทโมโมริอ่ะให้พี่น้องเขาได้อยู่ด้วยกัน มีนางเอกด้วย ชานาโอ นี่ชานาจัง น่ารักใช่ ทาดา ก็นั่นแหละ อันนี้ก็คือเป็นเซตตัวจีบิใช่ไหม แล้วก็ อันนี้แผ่นสวยมากเลยอ่ะ อันนี้เป็น อ๋อ โยยาคุโทคุเต็น ก็คือจองร้านไหนก็ได้เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ของร้านสเตลล่า นี่อันนี้คือของแถมของร้านสเตลล่าอีกเช่นกันตัวจีบิเมื่อกี้แล้วก็อันนี้ใช่ไหม ดูสิดูลายจริงๆเราลังเลมากเลยว่าจะซื้อของอนิเมะหรือว่าของสเตลล่าดีคือลายอันเนี้ยของแถมเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน แล้วของอนิเมะอ่ะ มันจะเป็นแบบรูป ตัวหลัก5คน มีนางเอกด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วแบบมันดูครบดิอ่ะมันดูแบบเฮ้ยได้5คนเลยอ่ะ แต่อันเนี้ยมันแบบ ดูสิดูหน้าเขาสิ มันไม่ได้ของร้านนี้มันดีกว่า เราทำใจ ทิ้งของร้านนี้ไม่ได้นะ <laughs> ก็เลยแบบเอาร้านนี้แหละ ดูสิลายมันดีมากเลยอะ แล้วแบบเขาวาดมาเราใช้คุ้มมากเลยทำแฟ้มอันนี้เป็นแฟ้ม A4 ใช่ไหมแล้วก็อันนี้เป็น booklet ที่แบบข้างในเป็นเรื่องสั้นใช่ไหม แล้วก็ทำเข็มกลัด แล้วก็มีอันนี้เป็น โปสเตอร์ผ้าอีกเช่นกันเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยทำเป็น tapestry แล้วอ่ะเขาจะทำเป็นโปสเตอร์ผ้าแทนคือถ้าเป็น tapestry เขาจะมีที่แขวนมาให้แต่ว่าถ้าเป็นโปสเตอร์ผ้าก็คือเราก็ต้องไปหาวิธีแขวนเอาเอง ถุงขาด <laughs> โอ้ my god เดี๋ยว พรึก นี่ ดูสิความยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรนี้ ดีจังเลยอ่ะสีสดมากเลยอ่ะ ดูสิ แล้วลาย เขาเรียกว่าอะไร ลายของแถมเนี่ย ของเกมโอโตเมะเนี่ย มันจะชอบมาแนวเนี้ยแบบเป็นผู้ชายสองคนนัวเนียอยู่กับนางเอกนะคะ เป็นอย่างเงี้ยทุกเกมเลย ชอบมาก แล้วก็ อ๋อมีอันนี้อีกเดี๋ยว โอ้ยหล่อจังเลย มีอันนี้นะคะเป็นดราม่าซีดี นี่ของร้านสเตลล่าเขาจะชอบเนี่ยใส่ซองมาให้นะคะไม่มีกล่องให้เราก็ต้องไปหากล่องเอง ก็เป็นดราม่าซีดีอันนี้ของเฉพาะร้านนี้ ถ้าเป็นของร้านอื่นมันก็จะเป็นแบบ เป็นตัวละครหรือว่า story คนละแบบกันจริงๆเราอยากฟังของอนิเมะมากเลยอะเพราะว่าเราอะชอบ ตัวละครฝั่งไทระมากเลย3คนนะคะแล้ว ของอนิเมะอะมันมีดราม่าอันหนึ่งที่มันเป็นแบบ หนุ่มๆไทระ3คนอะก็คือมีโนริซึเนะแล้วก็โทโมโมริแล้วก็ชิงเงฮิระ แต่ว่า เราพ่ายแพ้ต่อความหล่อ <laughs> ของพี่ๆทั้งสอง ก็เลยแบบไม่ได้ไม่เอาอนิเมะซื้อร้านนี้ดีกว่านะคะ ก็เลยอดฟังดราม่าซีดีอันนั้นไป ก็เนี่ยอันนี้คือของแถมของ Stella ใช่ไหม คือมันเยอะมากเลยนะ เยอะจนแบบเนี่ย หน้าจอไม่สามารถเก็บ ไว้ได้ทั้งหมด เนี่ย มันแบบ โหอะไรเนี่ย มันเยอะแยะไปหมดเลยอะ ดูสิ สิ่งเหล่านี้ เนี่ย อันนี้คือเซตที่มันมีอะไรเนี่ย มันคือแบบนี้นะคะ ของแถมมันจะเยอะมาก อลังการมาก ราคาเป็นเงินเยนจริงๆมันคือประมาณ หมื่นเท่าไหร่นะ 13,000 เยนปลายๆอ่ะแบบเกือบ 14,000 อ่ะ คือถ้าไม่ชอบจริงๆก็ไม่ซื้ออ่ะ <laughs> มันแพง แล้วก็อันนี้เป็น กล่องเกมแบบ limited นะคะ ก็ ลองแกะดู ว่าข้างในมันเป็นยังไงเนาะ เนี่ยภาคนี้มันจะแบบตัวละครเยอะมากเลย เพราะว่าเราจีบตัวละครรองได้ ขอแกะสักครู่ ชอบหน้าปกมากเลย แต่ว่า เสียดายนิดนึงที่เขาเอามาขึ้นปกแค่ตัวหลักอะ คือจริงๆ <laughs> อยากให้มีตัวละครรองมาขึ้นด้วย แต่ว่าแค่นี้มันก็แบบคนเยอะแล้วล่ะเนาะ นี่ อันนี้คือปกเกม อันนี้คือกล่องเกมเวอร์ชั่นธรรมดานะคะ ซึ่งเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นตัวละครรองใช่ไหมที่เขามี route ในภาคนี้ ซึ่งเราก็งงว่า อ๋อ แล้วเขาเอาตัวละครรองมาขึ้นปก แล้วเขาก็ยังเอาตัวหลักสองคนนี้มาขึ้นปก แล้วตัวหลักคนอื่นๆที่เหลือล่ะ <laughs> คือทำไมเขาถึงไม่เอามาแค่ตัวละครรอง ทำไมล่ะ หลักการคืออะไร ในกล่อง limited ก็ นี่มีซีดีอีกแล้ว คือซีดีเยอะมากเลยอะ ตะกี้ก็มีดราม่าซีดีตั้งเท่าไหร่ 3 แผ่นใช่ปะ อันนี้ก็เป็นดราม่าซีดีอีกเหมือนกันนะคะ แล้วก็นี่ อันนี้คือสิ่งที่เราอยากได้ Soundtrack CD ก็คือรวม เพลงประกอบในเกมนะคะ คือเกมนี้ Soundtrack มันดีมากเลย อยากได้มากเลย Soundtrack ก็เป็นรูปชานาโอ รูปนางเอกนะคะ แล้วก็ สุดท้ายแล้วหมดแล้ว อันนี้ booklet ดึงไม่ออกอีกละ booklet นะคะ เราควรเปิดดูไหมอะ ดูนิดนึง ใน booklet มันก็ นี่ ก็มีอันนี้เขาเรียกว่าอะไร Key Visual นะคะ เอ๊ะ อ๋อ คนละรูป ฮะ นี่คืออะไร <laughs> นี่คือ CG ในเกมหรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ไหม นี่เราไม่ได้โดน spoil ใช่ไหมอะ อันนี้ก็คือตัวละครรองทั้ง4คนนะคะ แล้วก็ เฮ้ย น่ารัก เฮ้ย น่ารักอะ ไม่เอาเราไม่เปิดต่อละ กลัวไม่ใช่อะไร กลัวตัวเองนั่นแหละโดน spoil นะคะ ก็หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว ก็เนี่ยค่ะ ความยิ่งใหญ่ของ Special Stella Set <laughs> ไหนลองเอาทุกอย่างมารวมกันสิ กล่องเกม booklet CD กล่องเกมแบบธรรมดา แฟ้ม และ booklet อีกอันหนึ่ง ดราม่าซีดี เข็มกลัด แล้วก็ โอ๊ย กระจุยกระจายมาก standee ปึ๊บ เข็มกลัด ดราม่าซีดี เนี่ย ความยิ่งใหญ่ อ๋อ มีอันนี้อีก ความยิ่งใหญ่ ของ Special Stella Set ก็ เนี่ย เซตที่มันมีอะไรเนี่ย มันเป็นอย่างนี้ค่ะ <laughs> ก็มาแกะให้ดูกันนะคะ ก็สนนราคานั่นแหละ 14,000 เยนโดยประมาณ รวมค่าส่งมาไทยอีกก็อักเลือดเลยอะ แต่ก็ คุ้มอะ คือถ้าชอบเกมใดเกมหนึ่งแล้วแบบ อยากซื้อแบบจุใจเนี่ย ซื้อเซต limited ของร้านอนิเมะหรือไม่ก็สเตลล่านะคะ มันจะ คุ้มสะใจมาก ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จบเนาะ การ unbox วันนี้ ดูอันนี้กันอีกหนึ่งรอบ มาชื่นชม ความหล่อของท่านพี่กันอีกหนึ่งรอบ หล่อจังเลย หล่อจังเลย <laughs> ดีจังเลย โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการ unbox ไว้เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย